นี้ฉันจะไปดู TikTok ดีกว่า ตอนนี้ผู้ติดตามฉันก็ขึ้นมาอย่างรวดเร็วและใจฉันก็ดีขึ้น มันถึงพันแล้วใจฉันมาก ไหนลองดูสิเออ อะไรกันเนี่ย เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมวันที่ถูกแบนแล้วถูกลบอ่ะ ทำไมอ่ะ มีใครมาบอกเนี่ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ทำไมบัญชีเราถูกแบนอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเราต้องถูกแบนด้วย เนื้อหาก็ไม่ได้สิบแปดบวก ไม่ได้ใจเกเรด้วย ทำไมเราโดนลบอ่ะ เนี่ย ทำไมอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ โอ้ โอ้ยอุตส่าห์จะดังเท้าแท้ๆเลยอ่ะ โอ้ โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยทำไมบัญชีถูกลบอ่ะ โอ้ย เนี่ยลบ TikTok เลย แล้วก็โหลดมาใหม่แล้วก็ไปดาวน์โหลด เพื่อที่จะไม่ให้มันถูกลบไปยังไง โดนลบไปมันก็จะไม่ได้ถูกลบแล้ว แต่ว่าทำไมอ่ะ ทำไมเราต้อง ทำไม TikTok ต้อง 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 เออเราด้วย เนี่ย มันเป็นอะไรอะ ทำไม TikTok ต้องแบนอะ มันคืออะไรเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ โอ้ย <coughs> อืม ว้าว อันนี้ดูเท่จัง ไม่เชื่อเลยว่าเกมพวกนี้มันจะเอามาจาก TikTok ด้วย แล้วทำไมเราต้องโดนแบนอ่ะ ทำไมอ่ะ เราทำอะไรเนี่ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ โอ้ย อยู่ๆเขาก็จะ ว่าบัญชีเราจะถูกลบ อุ้ย ไม่เห็นใจเลยอ่ะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่อยู่ๆเราก็โดนแบนเฉย ฉันจะเล่นเกมอะไรให้ผ่อน ตอนนี้ TikTok ก็ใกล้จะโหลดเสร็จละงั้น งั้นไปดีกว่า